นะลองดูที่มันมีมาตรการอะไรน่าสนใจบ้างไหมนะครับ ใช้เครื่องปรับอากาศประสิทธิภาพสูงโอเคอ่าเนี่ยทำความสะอาดคอนเดนเซอร์นี่เล่าไปแล้วนะครับที่ว่าเอาแปรงลวดกับกรดเกลือขัดนะครับ อืมเพิ่มอุณหภูมิน้ำเย็นนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้ตามนายกนะครับ ลดอุณหภูมิน้ำระบายความร้อนนี่คือตามสูตรเลยนะก็คือเพิ่ม ที แอล ลด ที เอช นะครับโอเคไหม เขียนแถมให้ดูนิดนึงก็ได้นะก็คืออย่างอย่างถ้าเกิดเราจำไม่นี่ได้นะครับจำ ซี โอ พี ของวัฏจักรคาโนได้นะ ซี โอ พี วัฏจักรคาโนคือตัวนี้นะครับ ที แอล ส่วน ที เอช ลบ ที แอล อย่างนี้นะ อันนี้คาโนนะครับ สังเกต ถ้าเกิดเราลดเอ้ยถ้าเกิดเราเพิ่ม ที แอล ซี โอ พี ก็จะสูงขึ้นใช่ไหม ถ้าเราลด ที เอช ลด ที เอช นะ ซี โอ พี ก็จะสูงขึ้นใช่ไหมก็คือเนี่ยสองมาตรการแล้วเราจะลด ที แอล ได้ไงเราจะเพิ่ม ที แอล ได้ไงก็นี่ไง ตั้งยี่สิบห้าใช่ไหมตั้งเป็นยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยคือการเพิ่ม ที แอล ลด ที เอช ทำไงก็ จะระบายความร้อนด้วยอากาศ ก็ใช้ระบายความร้อนด้วยน้ำแทน หรือว่าไม่เอาคอนเดนเซอร์ไปสุมๆอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็เป็นการลด ที แอล ปลูกต้นไม้ไหมสร้างร่มเงาให้กับกลุ่มคอนเดนเซอร์ไหมหลังคาไหมนะครับบังแดดไหมนะครับ เนาะ มีอะไรน่าสนใจอีก อืมอันนี้ อันนี้ระวังนะครับ ที่บอกว่าเราเราใช้เวลาอธิบายเรื่อง dew point อยู่นานพอสมควรนะครับ การที่เขา ให้การที่เราใช้คอยเย็นซึ่งมีผิวคอยห้าองศาหรือเจ็ดองศาเนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้มันต่ำกว่า dew point แล้วมันจะได้ดึงความชื้นออกแล้วมันเป็นนกลไกในการกำจัดความชื้นของ แอร์ที่ใช้คอยเย็นนะครับ แต่ถ้าเราไปตั้งอุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ยมันจะดึงความชื้นไม่ออกนะครับหรือว่าดึงไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าถ้าเราตั้ง อุณหภูมิน้ำเย็นสูงเกินไปเนี่ยมันกำจัดความชื้นไม่ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยเจอสภาพนี้ไหมนะบางทีเราไปเดิน ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าในอาคารบางแห่งแล้วเรารู้สึกว่ามันชืดชืดอ่ะ คือเย็นไหมเย็นนะแต่ว่าเรารู้สึกอึดอัดเพราะว่าแบบ มันเหมือนอากาศในอาคารมันชื้นแล้วเหงื่อเราออกไม่ค่อยสะดวกเราจะรู้สึกว่ามัน มันชืดชืดมันอึดอัดยังไงชอบกลนะอันนั้นอ่ะ บางครั้งอาจจะเกิดจากอันนี้แหละ เนื่องจากเราตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นพยายามจะประหยัดพลังงานไงเราก็ตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นให้สูงขึ้นจากเจ็ดเป็นแปดเป็นนี่เขาแนะนำสิบด้วยซ้ำไปเนี่ย ดึงความชื้นไม่ออกครับแล้วคนจะอยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้ระวังมากๆนะครับสำหรับกรณีนี้นะระวังมากๆข้อไหนน่าสนใจอีก ลดการใช้อันนี้ธรรมดาตั้งอุณหภูมิสูงขึ้นใช้แอร์ประสิทธิภาพสูง ปรับ น้ำระบายความร้อนนะครับ ทำความสะอาดนี้พูดไปแล้วข้อเก้าเออเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น concept นะครับถ้ามีหลายเครื่อง spare กันถ้าเป็นหลายเครื่องสำรองกันไว้เนี่ย มันก็มีหลาย concept นะครับถ้ามันมีเครื่องเก่าเครื่องใหม่เนี่ยแน่นอนแหละเดินเครื่องใหม่ที่ประสิทธิภาพสูงกว่าเป็นหลักนะครับแล้วเครื่องเก่าเก็บไว้เป็นสำรองเป็น spare นะครับ แต่ถ้าเราซื้อใหม่มาทั้งคู่เลยอันนี้เราอาจจะซื้อเครื่องมาคู่กันใหม่เท่ากันใช่ไหมแล้วเราก็เดินสลับกันนะครับอันนี้ได้ทั้งสอง concept นะครับ ใช้ absorption เนี่ย อันนี้ต้องเป็นกรณีที่มีพลังงานความร้อนเหลือทิ้งถึงจะคุ้มนะครับ เดี๋ยว absorption เนี่ยจะไปพูดละเอียดอีกทีตอนที่ดูเรื่องระบบทำ ระบบทำความเย็นในบทหน้านะครับ เปลี่ยนใบพัดนี่เมื่อกี้พูดไปแล้วที่ว่าใช้ใบพัดพลาสติก อันนี้ก็งง ไหลสวนมาเป็นไหลขวางจริงๆไหลสวนเนี่ยประสิทธิภาพสูงสุดแล้วนะครับก็อันนี้ก็ยังงงๆอยู่ อันอื่นไม่น่ามีแล้วมั้งนะอันนี้เป็นเรื่องปรับจูนอะไรว่าไปนะครับ ไม่น่ามีอะไร มันจะมีสองอันนี้นะครับ สองอันนี้ที่น่าสนใจอ๋ออ๋อเมื่อกี้ผมพูดผิดที่ว่าบำบัดน้ำหล่อเย็นเนี่ยใช้โอโซนโทษที ยู วี ก็มีใช้นะแล้วก็หลังๆก็จะมีโอโซนนะครับที่ว่าแทนที่จะใช้เคมีบำบัดพวกเมือกตะไคร่ราจุลินทรีย์อะไรพวกนั้น ใช้นี่ครับโอโซนฆ่าเชื้อแทนนะครับ วี อาร์ เอฟ นี่คือ แปรเปลี่ยนน้ำยาอันนี้ก็มาแรงนะครับเป็นเครื่องเป็นแอร์ประเภท มีคอมเพรสเซอร์ที่ติดอินเวอร์เตอร์แล้วมีคอมเพรสเซอร์หลายลูกมันจะแปรน้ำยาได้หลายระดับนะครับเพราะฉะนั้น โหลดมากเดินน้ำยามากโหลดน้อยเดินน้ำยาน้อยแล้วมันจ่ายได้หลายหัวด้วยมันจ่าย fan coil unit ได้หลายหัวด้วยนะครับเป็นสิบสิบเลยนะ มี condensing unit หนึ่งชุดเนี่ย รับมือกับ fan coil unit เนี่ยได้เป็นสิบเลยนะห้าหกสิบหัวแบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็หนึ่งก็ประหยัดเนื้อที่ในการติดตั้งแน่ๆนะครับติดตั้ง condensing unit นะครับ แล้วสองก็คือมันเป็นการลดรอบเร่งรอบหรี่รอบใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ประหยัดพลังงานนะครับ เดี๋ยว ผมว่าสามข้อนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในสไลด์อีกชุดหนึ่งของผมดีกว่านะครับ สไลด์ชุดนี้หมดแล้วเนาะ นี่สารดูดความชื้นนะครับ อันนี้ที่ว่าอากาศ ที่จะเข้าตึกเนี่ยเราก็เอาเข้ามาดูดความชื้นซะก่อนนะครับไอ้ไอ้ลูกล้อนี่หมุนนะหมุนช้าๆนะสองสามรอบต่อนาทีอะไรแบบนี้นะครับ สารก็จะดูดความชื้นอ่ะเราเอาลมเข้าไปใช้ลมแห้ง แต่ว่าการ regenerate คือการไล่ความชื้นออกจากวัสดุดูดความชื้นพวกนี้ก็คือต้องมีลมร้อนนะครับ เป่าเป่าไล่ความชื้นออก ซึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวนะ ซึ่งความร้อนที่จะมาใช้ไล่เนี่ย เอ่อมันก็ต้องประหยัดเหมือนกันนะ จะเอาฮีเตอร์ไฟฟ้าหรือเอาแก๊สมาเผาไม่ควรนะ มันควรจะเป็นแบบ ที่ที่เรามีความร้อนทิ้งถึงจะพิจารณาระบบอะไรคล้ายๆแบบนี้นะครับ ยกเว้นว่าความชื้นเป็นเรื่องซีเรียสเออยังไงก็ต้องมีระบบแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในสไลด์อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกสองสามเรื่องก็จะจบเรื่องแอร์ละนะครับ